กราบสบายดีและก็สวัสดีพี่น้องคนไทยด้วยนะครับ โอเคเนาะพี่น้องเนาะมื้อนี้มีแนวมาเว้ามาเล่าอีกแล้วก็คือ มีคนลาวเสียหายเกี่ยวกับบริษัทเดอะอันยังก็คือ TheIcon เนาะ TheIcon ก็คือ คนลาวเสียหายคือกันเนาะพี่น้องเนาะแต่แม่เพชรเพิ่นอันนี้ขออนุญาตนำแม่เพชรเด้อเพิ่นก็เสียหายเนาะพี่น้องเนาะก็คือเพิ่นไปลงทุนเนาะแล้วเพิ่นเสียหายไปประมาณ สี่หมื่น กว่าบาทเนาะเดี๋ยวไปพังไปเบิ่งนำกันนะพี่น้องว่าเราเสียหายจังไดเราเป็นจังไดคือว่าไปได้ไปเสียหายกับบริษัทอันนี้เนาะพี่น้องเนาะไปเบิ่งไปฟังนำกันนะพี่น้องเนาะแล้วคนถ้าคนลาวเสียหายกับบริษัทนี้สามารถแจ้งความในประเทศไทยได้บ่เนาะไปเบิ่งไปฟังนำกันนะพี่น้องเนาะ
พอไอคอนกำลังมาแฮงเนาะอยู่เมืองไทย คนลาวเฮานี่มีผู้ใดนี่ที่เข้าร่วม <laughs> เป็นครอบครัวของอัน The iCon นี่เนาะ อยู่ในหั้นก็มีแม่เพชรคนหนึ่งเด้อ แม่เพชรอยากมาเว้าและก็แชร์ประสบการณ์ให้ฟัง แม่เพชรอยากรู้ว่าคนลาวหลายๆคนที่ที่เฮ็ดนำเขาเจ้านี่นะ ไปแจ้งความได้บ่อยู่ประเทศไทยหั้นนะ เออ <laughs> ฝากฝากถามผู้ฮู้คนไทยเด้อ แม่เพชรเองก็เป็นคนหนึ่งที่เสียหายจากกัน จากตัวนี้นี่เนาะ อ่านเบิ่งรูปมานี่ แม่เพชรบ่จื่อชื่อหมดทุกคนเนาะ จื่อชื่อแต่พอหั้น แล้วต่อมาก็มีคนนี้เนาะที่แม่เพชรรู้จัก แล้วแม่เพชรก็ติดตามคนนี้ แล้วก็เข้ากับคนนี้เด้อ เรื่องของเรื่องหั้นก็มีว่าเป็นหยังแม่เพชรจึง จึงอยากเข้านำเขาเจ้านี่นะออนไลน์ตัวนี้นี่นะ The iCon นี่หั้นนะ เหตุผลก็คือช่วงนั้นมันกำลังดังกำลังมาแฮงเกี่ยวกับการริเริ่มการขายออนไลน์หั้นนะ แล้วคือแม่เพชรนี่เป็นคนเรียนอยากรู้อยากเห็นหั้นนะว่าเราอยากรู้ว่าการขายออนไลน์มันขายแนวใด เออ เรื่องของเรื่องหั้นนะ และแม่เพชรล่ะรู้จักกับคนนี้ติดต่อกันทางเมืองไทย แล้วก็มีอั่น อันประธานของฟ้าใสอีกเนาะ แล้วก็ลมกันลมกันเราก็สิไปเราก็สิไปซี้หั้นนะ เพราะว่าเราอยากตั้งใจอยากไปเรียนเกี่ยวกับออนไลน์บ่ได้ตั้งใจสิไปเฮ็ดเวียกนำเพิ่นดอก แม่เพชรยัง ยังแบบไวเนาะ จึงบ่ได้เสียเงินหลายนะ แต่คนอื่นนี่เสียเงินหลาย แต่ว่าถึงบ่เสียแม่เพชรก็เสียอยู่สี่หมื่นหก <laughs> สี่หมื่นหกบาทเนาะ ตอนนั้นน่ะหลังจากลมเขาเจ้าทางอัน Facebook แล้วหั้นนะ แล้วเขาเจ้ามาเมืองลาว เขาเจ้ามาเปิดอยู่เมืองลาว เออ แล้วเขาเจ้าก็เลยเชิญแม่เพชรนี่เข้า เข้าไปร่วมไปฟังหั้นนะ เบิ่งเขาเจ้าฟังเขาเจ้าเว้านี่ป๊าบักคักๆเนาะ แบบว่าเออมันเป็นของต่างประเทศของสเตสเต็มเซลล์มันเป็นอันอิหยัง ของสำหรับคน อิหยัง แบบว่าเพิ่นเว้ามีเหตุมีผลหั้นนะว่าคนเราทุกมื้อนี้อันใดเราว่าจะได้ขายดี อันหนึ่งแม่นเรื่องสุขภาพ เรื่องชะลอความแก่ เรื่องยูกยาอิหยังเพิ่นเว้าเป็นเรื่องเป็นราว แล้วก็ ก็เว้าแบบคือแล้วก็สาธิตให้เราเบิ่งว่าเออมีอันแนวใส่ใต้ตาที่ใส่ปึ๊บมันก็บ่เห็นรอยปั๊บเลยแบบซี้นี่นะ แบบเว้าแบบอู้สมพอเขาเจ้าขายเขาเจ้าจึงได้ขายดีเนาะเวลาเว้าแล้วเรามีความเชื่อแล้วก็ไปตามเขาเจ้านะ และตอนนั้นเขาเจ้ามาเว้าหั้นแม่เพชรเคยอยู่ต่างประเทศมาก่อนแม่เพชรเคยเห็นเรื่องอันการอันที่ว่าเขาเฮ็ดต่องโซ่หั้นนะ แม่เพชรมาเบิ่งแล้วแม่เพชรมาสังเกตแล้วเนาะแต่ว่าแม่เพชรยอมเสียเงิน สี่หมื่นหกพัน ญ้อนหยัง ญ้อนว่าอยากอยากอยากเข้าไปเรียนรู้เทคนิคของการขายออนไลน์ซื่อๆเด้อบ่ได้บ่ได้ขายนำเขาเจ้าตรงๆแต่ว่ามีเพื่อนคนลาวหลายๆคนเฮ็ดแท้เฮ็ดว่านำเขาเจ้าหลายหั้นนะจึงว่าฝากถามว่าคนลาวสามารถไปแจ้งได้บ่ผู้ที่เขาเจ้าเสียหายหั้นนะเออแม่เพชรนี่เขาเจ้ามาเมืองลาวแม่เพชรก็เลยสมัครเป็นแมม อัน member ที่ว่าเฮา เขาเจ้าจะเฮ็ดเป็นต่องโซ่แล้วก็จะมีแบบ อันน่ะ แต่ว่าถ้าว่าเราแนะนำคนมาได้ แล้วเราก็จะได้เปอร์เซ็นต์แม่นหยังล่ะเราก็ต้องได้ใช้หั้นนะแต่ละเดือนเราต้องได้ใช้แล้วเขาเจ้าก็หักเปอร์เซ็นต์ให้ส่ำกันกับเราหาเงินแม่เพชรคิดแต่ทำอิฐแล้วว่าอันนี้มันต่องโซ่บ่เพราะแม่เพชรเคยเห็นอยู่ต่างประเทศว่าคันเฮ็ดแบบซี้นี่มันส่ำกันกับว่าเรา แนะนำคนแล้วเราจึงได้เงินหั้นนะที่การขายนี่เราต้องแนะนำให้คนเชื่อแม่เพชรบ่ได้แนะนำผู้ใดเข้ามาจักคนเด้อถ้าว่าแม่เพชรแนะนำผู้ใดหั้นนะให้เขาเจ้ามาหาแม่เพชรก็ได้เนาะแม่เพชรบ่ได้แนะนำเจตจำนงแม่เพชรก็คืออยากเข้าไปเรียนรู้เกี่ยวกับออนไลน์เพื่ออยากมา
โอเคนะพี่น้องอันนี้เขาเว้ากันเนาะก็คือมีอีกบริษัทหนึ่งอีกก็คือตอนนั้นนะคือดังแฮงเนาะก็คือเกี่ยวกับ คล้ายๆแบบนี้แหละเนาะพี่น้องมีดาราคนหนึ่งที่ไปโฆษณาเนาะก็คือ ก็จะบ่เอ่ยเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่าบริษัทยังอีกบริษัทหนึ่งเนาะก็คือตอนนั้นมันดังแฮงเนาะพี่น้องเนาะแล้วเสียค่าสมัครนี่สามร้อยบาทเนาะพี่น้องเนาะสามร้อยบาทมีบริษัทหนึ่งอีกในประเทศไทยนี่แหละแต่ก็มีอยู่ประเทศลาวมีหลายประเทศเนาะเนาะก็คือเขาจะเปิดเป็นบริษัทน้อยๆแต่ก็อันนี้ยังบ่มีน่าจะยังบ่มีผู้เสียหายเนาะพี่น้องแต่ว่า สัดส่วนคนคือกันเนาะพี่น้องเนาะสัดส่วนก็คือมันจะมีแม่ทีมอีกคนนึงถ้าแม่ทีมคนนี้หาได้คนหลายๆคนจะมีเงินเงินเงินแบบว่าเลเวลมันขึ้นได้เงินเดือนหลายนะพี่น้องถ้าได้ เขากำหนดน่าจะห้าคนเนาะพี่น้องห้าคนนี่ได้หมื่นหนึ่งเนาะ แล้วหลายๆคนเนาะพี่น้องเนาะคือตอนนั้นมันดังแฮงก็มีคนมาสวนคนหลายคนแฮงเนาะแต่ข่อยนี่ข่อยข่อยเบิ่งแล้วข่อยคิดว่ามันคล้ายๆแชร์ลูกโซ่เนาะพี่น้องเนาะสมมุติแม่ทีมเนาะ แม่ทีมนี่หาหาเฮาเฮาแล้วหาสมัครสมัครในแม่ทีมเอารหัสไปใส่เอารหัสไปใส่แล้ว เอารหัสไปใส่แล้วก็เฮาก็หาหาคนอีกเด้ เพราะว่าเฮาสิเป็นแม่ทีมต่อเนาะเฮาจะเป็นแม่ทีมต่ออันนี้ข้อยเห็นเนาะแล้วก็เขาจะดึงเขาจะดึงในกลุ่มไลน์แล้วก็เว้าโอ้เว้าที่แบบว่าข้อยเคยเข้าไปฟังเนาะพี่น้องเนาะคือเกี่ยวกับแรงงานลาวนี่แหละเนาะมันจะมีแบบกลุ่มแรงงานลาวแล้วก็กลุ่มแรงงานทางประเทศเพื่อนบ้านเนี่ยเนาะแล้วก็ทางมีเขาบอกเขาเขาบอกว่ามีหลายประเทศแต่มันมีสินค้าอีหลีเนาะมีสินค้าขายอีหลีแต่บางคนก็เข้าไปเฮ็ดเนาะพี่น้องเนาะบางคนก็มีได้เงินได้เงินหลายเพราะว่าเขาเฮ็ดก่อนแล้วเขาหาลูกทีมได้หลายเลยเด้ แล้วบัดนี้บางคนที่เข้ามาใหม่เขาบ่ได้ลูกทีมเขาก็เสียเงินค่าสมัครสามร้อยฟรีเนาะบางคนแบบว่าบ่ยอมถอยหั้นนะพยายามเอาเครื่องเอาเครื่องเอาสินค้าของเขาไปขายหั้นนะประมาณนี้เนาะพี่น้องเนาะโอ้โหก็คือมีบริษัทหนึ่งแต่ว่าบ่เป็นข่าวเนาะพี่น้องเนาะก็คือมีคนอยากจะแชร์หลายเทื่อแล้วแต่ว่าเขาบ่กล้าเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่าบริษัทนั้นขู่จะฟ้องเนาะขู่จะฟ้องของแล้วคนลาวนี่บ่กล้าเฮ็ดเลยเนาะอันนี้ข้อยจะมาอธิบายเนาะพี่น้องเนาะแต่ข้อยจะบ่เอ่ยได้ว่าบริษัทใดเนาะก็คือตอนนั้นมันมีข่าวดังแฮงเนาะแล้วข่าวดังแล้วก็มีทั้งแรงงานลาวนี่เนาะชักชวนกันไปทั่วโรงงานโรงงานข้อยเนี่ยก็มีคนสมัครอยู่คนหนึ่งเสียไปสามร้อยก็คือสมัครนำผู้สาวอันนี้เสียสามร้อยบาทก็บ่ได้หยังเลยทิมทิมเงินละละเนาะทิมเงินละละสามร้อยกับบางคนเขาก็บอกเอ๊ะบ่ติดใจบ่ได้เอาความเอาเรื่องหยังเนาะบางคนก็ได้ดิบได้ดีก็มีเนาะพี่น้องเนาะได้ดิบได้ดีชวนได้ดิบได้ดีมันจะเป็นแม่ทีมพู้นเนาะถ้าเราหาคนมารวมอีกมาใส่ในรหัสที่เขาให้เราอะนะเราก็เป็นแม่ทีมเนาะเราก็ใส่ใส่ใส่แล้วคนที่คนที่เอาเราเข้ามานะคนที่หนึ่งอะนะจะมีลูกทีมแบบเป็นกอบเป็นกำได้เงินหลายแฮ่งได้เงินหลายเนาะอันนี้ก็คือกันเนาะก็คิดว่าถ้าอันนี้สมมุตินะพี่น้องนะถ้าคนที่หนึ่งแล้วไปสมัครคนที่สองคนที่สองหาได้เป็นสิบเป็นสาวเป็นร้อยคนเนาะพี่น้องเนาะเงินมันจะแฮ่งอยู่กับผู้ที่หนึ่งผู้ที่มาบอกเราให้เราหานะแต่คนที่ผู้บอกให้เราหาเขาจะบ่ได้เฮ็ดหยังเขาจะนั่งอยู่ซื่อๆนั่งอยู่ซื่อๆนั่งกินเงินเดือนซื่อๆประมาณนี้เนาะในตอนนั้นก็มีคนเฮ็ดหลายเนาะพี่น้องเนาะปัจจุบันนี้เริ่มจะบ่ค่อยเห็นแล้วเมื่อก่อนนี่โอ้โหข้อยโพสต์หางานในกลุ่มนี่เนาะพี่น้องเนาะมีคนชักชวนโอ้บ่ต้องเฮ็ดงานบ่ต้องหยังแบบว่าอยู่บ้านซื่อๆก็เฮ็ดงานได้เนาะพี่น้องเนาะก็คือทุกคนน่าจะจำได้ถ้าข้อยทุกคนน่าจะจำได้แต่ว่าข้อยจะบ่เว้าเนาะพี่น้องเนาะห้ามบอกบริษัทเขาเด็ดขาดก็คือเขาย้านเนาะโอเคเนาะพี่น้องอันนี้ข้อยจะเล่าจากประสบการณ์ที่เคยเจอบริษัทหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะบริษัทในประเทศไทยนี่แหละแต่ข้อยบ่กล้าเอ่ยเนาะข้อยบ่กล้าเอ่ยถ้ามีคนบ่บอกดีกว่าเนาะให้หาเอาเองเนาะผู้ใดที่แบบว่ารู้สึกว่าเอ๊ะเอ๊ะก็คือไปหาเบิ่งเนาะโอเคไปฟังในเพจต่อเนาะ
ขายเครื่องออนไลน์ เออ แต่ว่าแม่เพชรได้เข้าไปเสีย สี่หมื่นหกพัน จากนั้นมาเขาเจ้าก็ติดต่อแม่เพชรตลอดว่าเขาเจ้าเปิดอยู่กรุงเทพเด้อซี้นะ ไปฟรีกินฟรีอยู่ฟรีแม่นหยังหั้นแหละ แต่ไปฮอดแล้วเขาเจ้าก็พยายามว่าให้ไปลงทะเบียน ตอนนั้นก็เสียอยู่เท่าใดบุแหละ สองพันห้าร้อยบ่หรือเท่าใดแม่บ่จื่อเนาะ แล้วเขาเจ้าอยากให้ไปไปไปเข้าไปซื้อเครื่องซื้อหยังอีกแพงเด้ตัวนั้นน่ะนะ แล้วแม่เพชรว่าบ่บ่ซื้อข้อยอยากมาเบิ่งซื่อๆข้อยอยากมาเรียนซื่อๆว่าเขาจะเฮ็ดจั่งใดป๊าพี่น้อง เข้าไปนะเอ้าเบิ่งเบิ่งรูปอีกใหม่เนาะ แบบคนบักหลายเนาะปานตะมดเออ แบบแบบคึกคื้นหั้นน่ะแบบว่าคนแบบไปบักหลายเนาะตอนนั้นก็คือว่าเออเราก็เอออย่างน้อยก็ได้มารู้ก็ได้มาเห็นการเขาเจ้าเรียนออนไลน์เขาเจ้าขายจั่งซี้จั่งซี้เนาะนะ แต่ว่าแม่เพชรบ่แบบว่าเว้าเว้าไปแล้วเว้ากับผู้ที่ติดต่อเขาเจ้ามาแม่เพชรบ่บ่อยากเอ่ยชื่อเขาเจ้าหมดดอก แล้วยังรูปหลายๆคนอีกเด้อที่แม่เพชรถ่ายรูปแม่เพชรซอกบ่เห็นเนาะบ่ได้เอามาใหม่เอามาหมดเลยนะแม่เพชรพูดแล้วว่าแม่เพชรจะบ่เข้าเด็ดขาดแต่แม่เพชรเข้าไปนี่เพื่อไปเรียนออนไลน์โดยเฉพาะแบบซี้นี่นะแม่เพชรจึงบ่ได้เสียหัวเดะคันบ่ซั้นนี่ก็อาจจะเสียหลายแสนเออแต่ว่าแม่เพชรเสียรวมๆแล้วก็ประมาณสักห้าหมื่นปลายกว่าบาทประมาณนั้นแหละทั้งไปทั้งกลับก็สิกลางประมาณห้าหกหมื่นนี่แหละเออเพราะว่าเสียอยู่ลาวนี่ญ้อนหยังอยากลองลองเบิ่งดูเขาเจ้าว่าคือมาคือคือมันหยังหลังจากซื้อปึ๊บแล้วล่ะมาคิดได้คิดแล้วล่ะก็บ่กล้าบ่กล้าไปไปหาผู้ใดมาหั้นนะเพราะว่าเขามาเอาเปอร์เซ็นต์โอ้อันนี้ต้องแม่นต่อโซ่แม่เพชรรู้แล้วแม่เพชรจั่งใดแม่เพชรก็บ่ไว้ใจแม่เพชรไว้ใจห้าสิบห้าสิบไว้ก่อนจั่งใดก็บ่ติดต่อคนอื่นเสียก็เสียส่ำนี้ถือว่าเราไปจ้างเรียนแล้วก็ไปกรุงเทพอีกแล้วก็ไปเรียนอยู่กรุงเทพอีกก็จึงได้รูปแบบซี้แบบซี้มาหั้นนะสรุปรวมแล้วแม่เพชรก็อยากรู้ว่าคนลาวเรานี่นะกล้าเปิดโตโลดว่ามีผู้ใดเดที่ได้ไปเรียนมื้อเดียวกับแม่เพชรนี่นะเออและก็ยังมีหลายๆสุดแม่นบ่และก็มีคนลาวที่ว่าเขาเจ้ามาเมืองลาวแล้วก็ให้คนลาวไปลงทะเบียนนำแล้วผู้ใดเฮ็ดเฮ็ดแบบหลายๆปีเฮ็ดโดนๆแม่นหยังหั้นนะมีผู้ใดได้มามาอั่นเขียนคอมเมนต์ให้เด้อว่าเออแม่เพชรเราก็ได้เข้าคือกันเด้อเราก็ได้เข้านำเขาเจ้าเราก็เป็นครอบครัวของไอคอนคือกันเด้อ TheIcon คือกันเด้อพอเขียนเขียนเขียนเข้ามาลองเบิ่งดูอยากรู้คือกันว่าคนลาวมีผู้ใดเดะเออแม่เพชรนี่ก็ก็ก็ถูกเนาะแบบดูดคำเว้าเราไปเบิ่งเราก็เห็นดาราบักหลายคนที่เรารู้จักว่าซี้เราก็เชื่อมั่นคือกับคนไทยอันเชื่อมั่นนั่นแหละขนาดแม่เพชรแม่เพชรก็ยังตกอยู่ในสภาพนี้อะนะแต่ว่าแม่เพชรโชคดีที่แม่เพชรคิดได้ว่าอาจจะเป็นคล้ายๆต่อโซ่อยู่ในหั้นล่ะพี่น้องแล้วเขาเจ้าจะสร้างกลุ่มให้แล้วเขาเจ้าจะให้เราฟังอันเขาเจ้าจะมีแบบคล้ายๆวิทยุนี่น่ะเขาเจ้าจะออกมาให้เราฟังซาบซึ้ง
โอเคนะพี่น้องคือกันเลยเนาะก็คือเขาจะดึงให้เราเข้าไลน์บริษัทบริษัทหนึ่งนี่เนาะเกี่ยวที่ให้งานเราเฮ็ดนี่เนาะก็คือเขาจะดึงเข้าไลน์แล้วฟังเนาะพี่น้องเนาะให้ฟังคนที่เว้าหั้นนะโอ้โฮฟังแบบว่า โคตรเจ็บหูเลยอะตอนนั้นก็คือเคยเข้าไปฟังเอ๊ะอยากรู้ว่าเอ๊ะคือคือข้อยบ่ได้สมัครนะพี่น้องเนาะก็คือมันจะมีให้เข้าเบิ่งฟรีก่อนเนาะถ้าพวกเจ้ามักก็คือไปสมัครประมาณนี้แต่ข้อยฟังเบิ่งแล้วอืมแล้วก็เบิ่งที่เขาอธิบายหยังแบบว่าเออให้เจ้านี่หาลูกทีมถ้าเจ้าหาลูกทีมได้หลายเจ้าก็ได้เงินหลายเจ้าได้กินเปอร์เซ็นต์หลายประมาณนี้ข้อยก็เลยแบบฮึข้อยก็เอ๊ะข้อยก็เอะใจเลยก็ว่าโอ้คล้ายๆกับแชร์ลูกโซ่เลยเนาะข้อยเว้าประมาณนี้แล้วเขาก็เออๆประมาณนี้ก็คือหมู่ที่คือคนรู้จักว่าง่ายๆซะบ่แม่นหมู่เนาะคนที่รู้จักตามเฟซตามหยังนี่เมื่อก่อนนี่โอ้โฮทักมาเนาะทักมาสนใจเฮ็ดงานนั้นบ่บ่จำเป็นต้องไปเฮ็ดงานก็ได้แค่เจ้ามีโทรศัพท์เครื่องเดียวเจ้าก็สามารถเฮ็ดได้แล้วเฮ็ดได้อยู่บ้านอยู่สบายๆเจ้าว่าอยู่ไสก็แล้วแต่เนาะขอแค่เจ้ามีอินเทอร์เน็ตเขาเว้าประมาณนี้เนาะคล้ายๆบริคือเป๊ะเลยคือคือกันเลยเนาะคือกันเลยมีบริษัทหนึ่งอีกเนาะก็คือข้อยจะบ่กล้าเว้าเนาะเพราะว่ามันยังบ่มีคนเสียหายบ่หรือมีคนเสียหายแต่ว่าเขาบ่กล้าออกมาเว้าเนาะก็คือตอนนั้นมันจะมีคนออกมาเว้าแล้วมันบ่ได้เป็นข่าวดังเนาะพี่น้องเนาะมันจะมีเฉพาะกลุ่มที่รู้จักเนาะพี่น้องกลุ่มแรงงานที่เขาเฮ็ดงานในประเทศไทยที่รู้จักเนาะเขาก็เลยแบบว่าแล้วก็มีข้อยก็เห็นหนังสือเขาเฮ็ดหนังสือออกมาเลยจากบริษัทนั่นแหละถ้าผู้ใดเฮ็ดข่าวให้เสียบริษัทเสียหายเขาจะฟ้องเนาะก็เลยเงียบไปเลยเนาะคือตอนนี้ก็คือยุบแล้วจะบ่ค่อยเห็นแล้วเนาะจะบ่ค่อยเห็นเลยแต่บ่รู้ว่ายังเขาเฮ็ดอยู่หรือบ่เนาะโอเคเนาะพี่น้องประมาณนี้เนาะคือพอเนาะพี่น้องเนาะหรือว่าจะพังแม่เพชรต่อไปเลยบ่พอแล้วเนาะโอเคมันยาวไปแล้วเนาะก็คือข้อยจะมาเล่าที่แบบว่าข้อยเคยเจอเลยเนาะมันมีบริษัทหนึ่งเนาะในประเทศไทยนี่แหละโอเคถ้าผู้ใดอยากรู้เนาะพี่น้องเนาะเกี่ยวกับบริษัทอันนี้ข้อยจะเล่าแต่ข้อยจะบ่เอ่ยชื่อว่าบริษัทหยังเด้อแต่ข้อยถ้าผู้ใดอยากรู้ว่าเอ๊ะบริษัทหยังที่จะเล่าเจ้าลองเล่าประสบการณ์ที่เจ้าเจอแนวคล้ายๆแบบนี้เนาะคล้ายๆแบบคล้ายๆคือคือกันเลยมันมีสินค้าเนาะพี่น้องเนาะมันมีสินค้าแต่เจ้าต้องไปซื้อสินค้านำเขาเนาะอันนี้เราต้องไปซื้อสินค้านำเขาสินค้าของเขาก็คือมีหลักร้อยหลักพันเนาะพี่น้องเนาะแล้วแล้วเจ้าลองคิดดูแม่ถ้าหลักร้อยหลักพันคนชาวบ้านเนาะคนชาวบ้านยังพ่อแม่เฮาเจ้าข้อยเนี่ยเขาสิซื้อบ่มันราคาแพงขนาดนั้นนะพี่น้องเนาะขนาดราคาถูกเขายังคิดแล้วคิดอีกแล้วราคาเป็นพันบาท สองพัน บาทเจ้าคิดว่าคนทางบ้านเขาสิซื้อบ่เขาบอกว่าอยู่ไสก็เฮ็ดได้เจ้าเมื่ออยู่ประเทศลาวเจ้าก็ยังเฮ็ดได้โอ้โหข้อยอยากรู้เหลือเกินว่าคนที่เข้าไปเฮ็ดแล้วตอนนั้นโอ้บางคนก็ได้เงินอีหลีเด้พี่น้องแม่ทีมอะนะมันเป็นแม่ทีมว่าง่ายๆซะก็คือคนที่คนที่เป็นแม่ทีมว่าง่ายๆซะจะได้เงินเนาะได้เงินหลายกว่าหมู่ถ้าคนที่รองจากแม่ทีมแล้วหาได้หลายหาคนได้หลายก็จะได้กินรองจากแม่ทีมตัวนั้นแม่ทีมตัวนั้นก็ดีดตัวขึ้นไปอีกขึ้นไปอีกเลเวลนึงแล้วก็ผู้ที่มาหาหลายๆก็จะขึ้นมาแทน ผู้ที่หนึ่งหันผู้ที่หนึ่งก็ดีดขึ้นไปอีก ประมาณนี้เนาะพี่น้องเนาะโอเคคลิปนี้ก็สิจบเพียงเท่านี้เนาะบ่เว้าหลายเนาะโอเคกราบขอขอบใจพ่อแม่พี่น้องหมดสุขุสุคนเนาะที่เข้ามาเบิ่งคลิปข่อยเนาะคลิปหน้าจะสิพ้อกันใหม่เนาะพี่น้องเนาะคลิปหน้าค่อยจะมาจะมาเล่าอีหยังอีกติดตามไว้เนาะพี่น้องเนาะว่าสิเฮ็ดคลิปหยังคลิปหน้าต่อไปเนาะโอเคบ๊ายบายขอบคุณขอบใจนะพี่น้องเนาะ.